มาเลยค่ะ ยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง กี่ปีแล้วพี่
ก็ร้านนี้นะครับ พี่เสกเขาเปิดมาสามปีได้ละ
ได้
สามปีไหมตามใจปรารถนานะครับก็
ครับ อืม
เป็น signature ของ ที่นี่ก็คือหมูหัน
อืม
หมูหันจะเป็นหมูหันที่อะไร
ก็ก็น่าจะดี
เป็นหมูอะไรหมูพิเศษ
อ๋อหมูหมูดำหมูดำ
เป็นเป็นหมูที่เขาเลี้ยงสายพันธุ์
ครับ
cross สายพันธุ์
ใช่
คิดค้นเอง
ใช่ก็ก็น่าจะเป็นเมนู signature ที่ร้าน
มันมันจะต่างจากที่อื่นยังไงพี่ว่ามันจะมีแต่หนังยังไงแบบเนี้ย
เออมันมันเด็ดกว่าเขายังไง
เดี๋ยวต้องลองกินดู
คือหมูหันเนี่ยจริงๆแล้วถ้าตามตามที่เราไปกินตามร้านอาหารทั่วไปอ่ะมันจะแล่บางๆ
อืม
แต่หนัง
ไม่ไม่ไม่ติดเนื้อใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันมีทั้ง
อืม
หนังด้วยเนื้อด้วยแล้วก็มันด้วยเป็น
อืม
เป็นขั้นไปเลยอะ
หรือว่าแซ่บ
ว่าต้องกินแถวไหนก่อนแถวไหนก่อนแถวไหนก่อนอย่างนั้นเลยนะ
อืม
จริงๆแล้วก็ร้านเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเพิ่ง renovate เสร็จ สามารถแบบจัดเลี้ยงภายในได้
ได้
ร้อยห้าสิบคนอะไรสบายๆดนตรี full band
อันนี้เป็น พี อาร์ ประจำร้านนะครับ <laughs> มาบ่อย
เออ
มาบ่อยจัด
ก็นะ ข้างนอกก็เหมือนนั่งอยู่ใน นะป่าด้วยริมน้ำด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนมี light and sound
เออกลางคืนก็
เพิ่มใหม่เพิ่มใหม่
ตอนมืดๆหน่อยก็จะมีโชว์แสงเสียง
ใช่
แสงสีเสียง
ใช่ใช่ใช่ มีหมดเลย
มันจะได้ไม่น่าเบื่อไม่ได้กินข้าวอย่างเดียว
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นไอเดียเป๊กนะ เรื่องของเฮ้ยทำไมน้ำเรานิ่งเกินไปอะไรเงี้ย
โอเค
เราก็เลยแบบว่าอ๋อก็ไปหากิจกรรมมาทำ อืมเพราะว่าเขาช่วยผมปรับปรุงร้านบ่อยมาก
ซึ่ง ซึ่งมันมันสนุกนะที่เนี่ยคือมันมันห้องรวมตรงนี้ก็คือจะเป็น feel หนึ่งนะ คือถ้าเราเข้าห้อง private ส่วนตัวก็มีหลายห้องนะครับสี่ห้าห้องก็คือแล้วแต่ขนาด
อืม อืม อืม
อ่ะ
มีคาราโอเกะหรือจะเอาดนตรีสดเข้าไปเล่นก็ได้
แต่เมนูใหม่เมนูใหม่
อะยังไงคะนี่คืออะไรคะ
ยังไงซิยังไงซิกล่องอะไรอะกล่องอะไร
หมูดำเก้าสายพันธุ์เลยเอ้ย
เก้า
เฮ้ย
เก้ารสชาติ
รสชาติ
อ๋อ
อันนี้ค่าพูดนะให้ให้เป็นของขวัญค่าพูด
โอ้
ค่า พี อาร์ ค่า พี อาร์
นี่นี่เป็นนี่เป็น
คืออะไร
กระเป๋ากระเป๋าแบบแบรนด์เนมแบรนด์เนม
เอ่อกระเป๋า
สวยมาก
ใส่หมูหัน
เห็นไหม ใส่หมูหัน
สวยอ่ะ
ใช่
delivery
ใช่ครับใช่
อ่ะปกติหมูหันจะแบบว่าเขาจะไม่ค่อยส่งกันอะไรอย่างงี้อันนี้คือมี
มีครับ Delivery มี
มี delivery นะครับมีมี
ใช่นี่เลยนี่เลย
ได้กระเป๋าด้วย
แต่แต่แต่ถ้าเกิดว่ากระเป๋านี้จะเป็นหมูแบบว่าเก้ารสชาติซึ่งออกมาใหม่
ได้กระเป๋าด้วย เอาใหม่เอาใหม่ปีนี้เลยปีนี้เลย
ออกมาใหม่ ซึ่งของเดิมก็หมูหันที่เราทำมาอยู่แล้วก็ส่งมานานแล้ว
ใช่
อันนั้นเป็นแพ็กเกจอีก packaging อีก
อ่ะคือเป็นแพ็กเกจที่ใส่ได้จริงไปเลยแบบ
จริงเลยฮะ
จริงสิ
แบบนี้เลยเออ
ได้เลยขึ้นเครื่องบินก็ได้
เฮ้ย
ใช้ได้
โอ้
ทดลองแล้วเรียบร้อย
นี่เวลาเวลาส่งนะมีมีถุงใส่เหมือนกับส่งกระเป๋าแบรนด์เนมเลย
ใช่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 
เออ
แบบนี้เลย
อ่า
อ่ะจริงๆร้านนอกจากหมูหันมีอะไรพิเศษบ้างคะที่แบบว่าต้องมาสั่งต้องมากินกันเลย
โอ้ยวันนี้มีเปิดตัวใหม่คือหมูกรอบทอง
หมูกรอบทอง
นั่นไงเดี๋ยวได้ได้ลองชิมกันครับ
หมูกรอบทองจริงๆแล้วก็เนี่ยอยาก
นี่นี่ปกติหมูหันเนี่ยสามวันกินได้นะ กรอบทองนี่ห้าวันได้กินนะ <laughs> ยากเข้าไปอีก
เออ
ยากเข้าไปอีก
คืออยากท้าให้มาลองเลยว่าถ้ามีหมูหันที่ไหนอร่อยกว่าที่นี่ เอามาเฟียมาฆ่าเลย
เฮ้ย ฆ่าใครวะ
ชอบเออ
นะ ฝากด้วยนะครับตามใจปรารถนานะครับ
เอาขอฝาก
As you wish ครับผม
As you wish อยู่ที่ที่ถนน
ถนนประเสริฐมนูกิจครับอ่า
ครับ
search มาเลยครับเจอ
ครับผม กรุงเทพนะครับ กรุงเทพ
รีบๆมาครับ ตอนนี้มาแล้วเขาลดอยู่นะครับเนี่ยลด
โอเค
อ่ะ กับประเด็นเลยแล้วกันเนาะ
อ่ะ
พี่หม่ำ
พี่หม่ำ
หลายคนเพิ่งได้ทราบแล้วก็อู้ตกอกตกใจอะไรเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าที่นี่เป็นจุดเกิดเหตุด้วย
อ่า
คน ไม่มันโอ้โหนั่นมันสองสามปีแล้วคือเราต้องเนี่ยผมพาพี่หม่ำไปออกโคโลเป๊กมาแล้วก็
เคลียร์ใจกัน
เคลียร์ก็ไม่ได้เคลียร์พี่หม่ำก็พูดขึ้นมา
อืม
ว่าเฮ้ย
อ่า
เนี่ยมึงรู้เปล่าเคยทะเลาะกันนะอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่เท่งกับพี่โหน่งเราเราก็เลยบอกว่าเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เคยขัดแย้งกันเรื่องน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าคือของผมอะทำกับเขาอะ เอ็ม ยู เอ็ม แต่พี่หม่ำเขาไปทำกับอีกบริษัทหนึ่งชื่อหม่ำแซ่บเราก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมเขาถึงไปทำโดยที่เขาไม่ไม่บอก ก็โมโหไงเขาไม่ได้คุยกันเขาก็โมโหเหมือนกัน นึกว่าเราไปทำอีกยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อ ไม่ได้คุยกันเลย
เป็นของอีกแบรนด์หนึ่งจริงๆคือนึกว่าเราเราไปร่วมกับคนอื่นทำอีกยี่ห้อหนึ่งก็ไม่ได้คุยกันเลย แล้วก็รู้เนี่ยมานั่งกินข้าวกับเสกเนี่ยแล้วก็เขาก็บอกว่า
ไม่เดี๋ยวผมเพิ่งอ่ะไปออกรายการหม่ำโชว์กับแจ๊สโชว์มา พี่หม่ำยังพูดเรื่องนี้อยู่เลยนะ พูดในรายการอ่ะ เหมือนแกเคืองผมด้วย
เออ
ก็ควรจะเคืองแหละ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่เพราะว่าเอ่อวันนั้นผมไปกินข้าวกับเขาใช่ป่ะ
ใช่
เออเออเป๊กเดี๋ยวเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายกับพี่หม่ำเลย
เออผมจะสัมภาษณ์พี่หม่ำพอดี
ไปสัมภาษณ์หม่ำเหรอ
อันนี้เขาก็ไม่บอกอะไรเรานะ แล้วเขามาเอง บรรยากาศวันนั้นเนี่ยบอกเลยว่าที่พี่หม่ำพูดไม่ใช่ผิดนะ ที่พี่หม่ำบอกว่าแม่งจะแทงกันตายนี่เรื่องจริง อยู่ในเหตุการณ์ตลอด แล้วก็สุดท้ายโดนไล่ออกมาหน้าห้องแต่กูได้ยินหมดเลย พูดอะไรกันอ่ะ
กี่ปีที่ที่ไม่ได้คุยกันแบบว่าไม่ได้เคลียร์ใจ
ไม่ได้คุยกันประมาณปีกว่า
จนถึงวันนั้น
คือจากการ
เขามีปัญหากันมาก่อน
สรุป
แต่แต่วันนั้นน่ะเขาก็ไม่คุยพี่หม่ำแล้วเขาก็ไม่ได้เจอพี่หม่ำซึ่งไม่รู้จะหาโอกาสเจอตอนไหน
ครับ
แต่วันนั้นน่ะผมผมทำยูทูบเบอร์ใช่ไหมฮะ แล้วก็เชิญพี่หม่ำมาสัมภาษณ์ ผมก็ไปกินข้าวกับเป๊ก ผมก็บอกเฮ้ยเป๊กเดี๋ยวผม ผมเชิญพี่หม่ำมาสัมภาษณ์นะ นี่ก็ไม่พูดอะไรบอกอ๋อเหรอเหรอเหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปด้วยเดี๋ยวกูไปด้วย
ก็ก็
เราก็ไม่รู้ว่าเขามี
ไม่
อ่า
ปัญหาอะไรกันวะ
ก็พอเข้าไปนั่นแหละเราก็เข้าไปด้วยความโมโหนะแล้วแล้วก็
อืม ไอ้
ผมเคารพรักพี่หม่ำอยู่แล้วนะ
โมโหไม่วันนั้นอะไม่เคารพหรอก ที่ที่ที่มึงเข้าไปอะไม่เคารพหรอกเดินเดินเข้าไปนี่แม่งแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
คำแรกที่พูดเลยพี่ไปเลยได้ยังไงวันนั้นไปแล้ว
เออจำไม่ได้แต่ว่า
จำได้ ไอ้พูดไหม
พูดอะไร
พี่มัม เรามาเคลียร์หน่อยดิ นี่
ไม่คือเราเราเราเคารพรักพี่หม่ำมาก
เสียงแบบเสียงแบบผู้ร้ายหนังไทยอ่ะ
แต่ว่า พอเข้าไปแล้วพี่หม่ำบอกว่าเรื่องอะไร บอกเรื่องปลาร้าใช่ไหมเขาบอกมึงนั่ง ผมก็นั่ง แล้วเขาพูดได้สักสามนาทีห้านาทีอ่ะ เราถึงเข้าใจหมดเลย แล้วเราเลยรู้ว่าความเป็นมาเรื่องราวมันเป็นยังไงเราก็ จากวันนั้นไปอ่ะ คืนนั้นผมก็โทรหาเขาทั้งคืนเลยนะ
เราต้องง้อเขา
ง้อเขาไม่รับไม่รับสองสามครั้งเลยไม่โทร
ไม่แต่ที่บรรยากาศมันมาคูเพราะอะไรป่ะ
ปีปีนึง
กูปิดแอร์ แล้วแม่งอยู่กันสองคนข้างในห้องเล็กๆอ่ะแม่งร้อนเนี่ยแล้วมีดคนละเล่ม เพราะเพราะกำลังจะเสิร์ฟสเต็กไงเออ นี่แหละ
ไม่ แล้วเราไปออกเราไปคอมคอมเมนต์ก็โอ้โหเป๊กจะไปทำไป
เออ
ลามปามพี่หม่ำไม่ใช่บอกว่าเรา
ไอคนที่จะแทงอะพี่หม่ำนะ
เคลียร์
แสดงว่าพี่เป๊กเห็นดราม่าเหมือนกันที่คนไปบอกว่าทำไมพี่เป๊กถึงแบบต้องคิดอะไรขนาดนั้นเนี่ยได้อ่านคอมเมนต์พวกนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
<laughs> พี่หม่ำที่แม่งขึ้นก่อนเลย
อาจจะต้องปิดคอมเมนต์เลยตอนนี้ คือคนอาจจะไม่เข้าใจอ่ะว่าเออทำไมเราต้องไปทำกิริยามารยาทอย่างนี้กับพี่หม่ำอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่คือเราเราเคลียร์กันครับ
อืม จริงๆวันนั้นน่ะ เคลียร์กันชั่วโมงชั่วโมงกว่านะ ผมผมอยู่หน้าห้องแต่ว่าเขาออกมากันนะ เขากอดกัน เขาดีใจที่เขาได้คุยกัน วันนั้นนะจริงๆนะผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผมผมรู้ทุกอย่างเลย
กับพี่เป๊กแล้วครับพอได้ปลดพอได้คุยได้เคลียร์ปลดล็อกมันยังไงบ้าง
ปลดล็อกเลยก็คือเราเข้าใจเลยว่ามันเป็นเพราะอะไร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 เขาถึงได้ไปทำแบบนี้ เราไม่เคยรู้มาก่อนเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันว่า
อ่า
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เรานะ เขาก็เลยตัดสินใจทำอันนั้นขึ้นมาเพราะนึกว่าอันนี้เป็นของเราเหมือนกัน ต่างคนต่างเข้าใจว่าอีกแบรนด์นึงอ่ะ
ไอ้ผมก็อ่าอ่าอ่า รักกันมากกว่าเดิมไหม
รักกันเต็มมากอยู่แล้วเต็มที่ตั้งแต่แรกจนวันแรกจนวันนี้อยู่แล้วแล้วก็ผมไม่มี เอ่อวันนั้นอาจจะมีวันเดียวอะ แต่ก็ก็เคลียร์กันแล้วก็จบด้วยดีคือไม่ได้ไปก้าวร้าวไม่ได้ไปอะไรพี่หม่ำเข้าใจ
แต่จบด้วยดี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  จบด้วยดีจบด้วยดี
แล้วแล้วตอนนั้นทำไมเราถึงปล่อยให้ความเข้าใจผิดมันโยงใยขนาดนั้นนานขนาดนั้นแทนที่จะแบบรีบรีบเคลียร์อะไร
มันมีมือที่สามด้วยวะเนาะ
มัน
ที่ที่แบบมีคนคนพูด
มันมันมีเรื่องหลายอย่างอ่ะมัน
ต่างคนต่างมีคนพูดอ่ะ
เรื่องธุรกิจมัน มันมันละเอียด
ซับซ้อน
อืม
ดีกันแล้วแล้วกัน
อ่า
แล้วก็
วันนี้ก็จบปาก
อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าผมไม่ได้ไปก้าวร้าวหรือว่าอะไรพี่หม่ำหรอกคือมันด้วยอารมณ์ด้วยในตอนนั้น
แต่ทุกคำที่เป๊กพูดกับพี่หม่ำเรียกพี่ทุกคำนะครับ
อืม
ไม่มีคำว่าไอ้หม่ำ ไม่มี
พี่หม่ำแหละไปพูดเองในรายการผมนั่นน่ะ
ไม่มี อ่าใช่
ไปเวอร์เองเลย
ใช่
เคารพอยู่แหละแต่ก็ต้องเคือง
เคารพอยู่แล้วแหมแล้วในในคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหดูสายตาพี่เท่งพี่โหน่งก็จะฆ่ามึงแล้วนะ
เออ
ไอ้เชี่ยกูอยากจะจับตอบกับคอมเมนต์แล้วกัน บอกเราไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วเขาก็พี่เท่งพี่โหน่งก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเขารู้อยู่แล้วเรื่องอะไรคืออะไร
คือเราสนิทกันอยู่แล้วรู้ว่านิสัยใจคอแต่ละคน
สนิทกันมากอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกรรมกร